อันแล้วใช่ไหมอันแล้วนะอันละโอเคโอเคโอเค โอเคครับก็สวัสดีน้องด้วยนะฮะวันนี้ก็พบผมKraProwอีกแล้วนะครับเราก็มาอยู่ในเกมที่มีชื่อว่าเกมอ่าเกม Give Give Up นั่นเองนะฮะโอเคก็เกม Give Up เนี่ยเป็นเกมที่เรียกว่าไงดีค่อนข้างที่จะยากยากยากพอสมควรเลยนะครับดังนั้นเนี่ยการผมเคยจะเรียกว่าไงดีผมมีความคิดอยู่อย่างหนึ่งฮะว่าการที่เราจะเล่นเกมให้แบบมีประสิทธิภาพเนี่ยมันต้องมีจุดอะไรที่มันมาท้าทายตัวเราฮะ แบบว่ายกตัวอย่างเช่นสมมติ เราเล่นเกมตายอย่างเงี้ยเราก็อาจจะแบบเออ กินดอยคำหนึ่งทีอะไรก็ว่าไปนะครับก็ วันนี้ฮะสำหรับเกม Give Up นี้ผมจะเลือกนี่เลยครับ นี่ฮะอุ้ย Marshmallow ตก นั่นเลยครับชื่อก็บอกอยู่แล้วมันคือ Marshmallow ฮะมันคือ Marshmallow นั่นเองนะครับก็คือ อ่าอันนี้ผมก็หา Marshmallow ที่มันกลมๆไม่ได้ที่ ซี เจ แม่งหมดพอดีนะครับผมเลยซื้ออันนี้มา ห่อละสิบห้าบาทเองนะถูกๆนะครับรูปเป็ดอย่างนี้เลยนะครับ ก็ ถ้าผมตายทีหนึ่งเนี่ยฮะผมจะเอ่อเรียกว่าไงดี จะ จะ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 เอา Marshmallow เข้าปากหนึ่งทีครับถ้าว่าด้วยเรื่องรสชาติอะรสชาตินี่ก็ ก็ ก็อร่อยนะ <laughs> อร่อยก็เป็น Marshmallow ดีๆนี่เองครับ นั่นนั่นแหละฮะค่อนค่อนข้างที่จะดูดีนะครับโอเคเดี๋ยวเลื่อนกล้องมาดีๆโอเคประมาณนี้ นะโอเคประมาณนั้นก็เรามาเริ่มเริ่มเล่นกันเลยดีกว่าอย่าลืมนะตายทีหนึ่งก็เอา Marshmallow อมไว้ในปากเม็ดหนึ่งนะฮะโอเค เปิดเสียงดีกว่า ประมาณนี้นะครับโอเค continue ไปลุย อ่ะ มัน ด่าน
Once again, I am Tasselfoot.
มันด่านด่านค่อนข้าง
This omnipresent voice of encouragement is mine.
เปิดมากู เอาละหนึ่งเม็ดเว้ย โอเคนะครับก็ ค่อนข้างที่ จะดูดีนะฮะ
You gave up last time.
เตรียมเม็ดที่ สองกูเทรอเลยดีกว่า
Do you think this will be easier?
เทรอเลยโอเค เทไว้ตรงนี้แหละนะครับนี่เอาให้เห็นจะๆเลยมาเป็นโล นะครับไป อุ้ยเมื่อกี้เหมือนมีอะไรแวบๆ อ่า
Watch out for those spikes.
โหง่ายง่ายๆฮะอุ้ย
I sharpened them myself.
ง่ายๆบอกเลย
This game is an iterative, skill-based platform is simple.
เป็น เกมที่อุ้ยอะไรมันล่วง
I'm getting bored of you. Time for some crushing.
มา เฮ้ยอุ้ยจะ
The give up button won't push itself. It needs you.
อืม ค่อนข้างที่จะดูดีแล้วอ๋อ ก็ขึ้นตรงนี้บ่บ่ เอออู้ไม่ได้แดก จะ หืม นี่แค่สามลูกเองผมรู้ละนี่ต้องให้มันตกลงมาก่อนเว้ยเออพอมันตกลงมาหมดแล้วก็ค่อยรอขึ้นไป อ่ะ อือเรียบร้อยอืออืมเยี่ยมฮะค่อนข้างที่จะดูดีอุ้
Why are you wasting everyone's time?
ยมีเลเซอร์ มีเลเซอร์
We all know you're going to press that button.
ไงรอมันตกลงมาก่อนเอ้ยจะอือหืออือหือเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
I bet you couldn't give up even if you tried.
อืมอืมมา มาอุ้ย ไอ้เย็นเลย หมดโอ้ยยังไม่นับนะยังไม่นับเดี๋ยวคนโหลด อืมมา อืม อืมหลบได้ไอ้สัตว์กูหิวไอ้สัตว์
Oh my.
โอ้ my god เพื่อนเต็มปากแล้วแม่งเอ้ย อือหือไปดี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  เอาละครับตอนนี้ไอ้สัตว์ อือ What the fuck อือหือ
Ouch!
อืมกูหิวเลยอืม อืมอืมอืม อืม โอเค เดี๋ยวมันเริ่มเป็นเดี๋ยว โอ้ยนี่ นี่ อืมอืม อ่า ข้องอะไรเหรออืมรักหอยเกินคุย กูไม่รักคุณหอยเลย อืมเรื่องมันพอแล้ว โอเคนะ พร้อมแล้ว ไม่ได้เด็ก ไม่ได้เด็ก ไม่ อืมไม่ขึ้นอ่ะ อืมอืมอืมไม่ได้เด็กอืม อืมอืม อืม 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 โอ้โหอืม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 
This is only the beginning.
ไม่ได้เลย
Your overconfidence will be your undoing.
กูกินรอกูกินรอเลย เดี๋ยว เดี๋ยว งงละเออเออ เฮ้ย กูเล่นยังไงวะ โอเค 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 โคตรเลย อือหือ อืมอืมอืม อืม อืม โอ้โหว่าเลย
That'll leave a mark.
อือหือ บอกเลย อือหืออือหือ
Oh, you'll feel that in the morning.
อืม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 อือหือ
โอเคครับ ก็ จบกันไปแล้วนะฮะสำหรับเอ่อ challenge Marshmallow นะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าผมกินไปไม่รู้กี่เม็ดนะ เพราะว่ามีบางเม็ดผมก็เรียกว่าไอเดียหรือว่าไม่ได้กินด้วย <laughs> มันมันสมองมันแล่นไม่ทันนะว่าตอนนั้นมันต้องกินเนี่ยประมาณนั้นนะฮะ บางครั้งไม่มีการกินก่อนด้วยยังไม่ตายเลยกินก่อนเฉยเลยนะครับ โอเค ก็ไม่มีอะไรนะสำหรับอันนี้นะครับก็ Marshmallow นะฮะหาซื้อได้ตาม เซเว่นอีเลฟเว่นทั่วไปหรือไม่ก็ ซี เจ นะครับ อันละ สิบห้า บาทเองถ้าแบบผมอะนะรสชาติก็พอกินได้นะครับ ผมแม่งยัดเข้าปากไปกี่เม็ดวะโอ้โหโคตร อิ่มชิบหาย อิ่มปากเลยยังไม่ได้กินแม่งอิ่มแล้วเนี่ย โอเคครับก็ อยากจะขอ มันเรียกว่า challenge ฮะ ผมอยากจะขอท้าครับ สามคน คนแรกนะฮะ ขอเป็น <coughs> พี่โบ๊ทจาก SteepFamily หรือพี่เป้ก็ได้ครับสองคนนี้ หรือไม่ทั้งคู่เลยก็ดีนะครับ คนที่สองพี่ Gunnerism เนี่ย คนที่สามพี่ขวัญ KNCraZy ครับ รับคำท้าด้วย Marshmallow นะฮะ ขอให้เล่นเกมนี้นะครับ ก็ ก็จะทำไม่ทำก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ก็ไม่ได้ว่าอะไรก็แค่อยากให้ทำเฉยๆนะฮะ ก็ขอบคุณครับ See you again ยี่เฮลแล้วเจอกัน บ๊ายบาย ไปละ มามา